สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับสองน้องครีมคิวดอกหนึ่งเก้าเด้อพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกันยามตอนบ่ายๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ครีมก็สิไปงานหมั้นหมู่พี่น้องงานขอหมู่เนาะ ไปแสดงความยินดีนำหมู่เนาะเดี๋ยวครีมสิเก็บภาพบรรยากาศ งานหมั้นอยู่ลาวมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดเนาะว่าค่าดองสาวลาวเท่าใดเนาะมาลุ้นนำกันพี่น้องว่าค่าดองเท่าใดเดี๋ยวครีมสิไปถ่ายภาพบรรยากาศ งานหมั้นงานขอให้เบิ่งเนาะงานขอหมู่เด้อพี่น้องบ่แม่นงานซอกครีม ตอนนี้กำลังสิไปเนาะสิไปเฮือนสถานก่อนพี่น้องไปแวะสถานเนาะมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาขายตอนเด็กกินซบอยู่
มาอะไรวะ พง
งานหมูทั้งที
ปลา
แม่
เบิ่งได้กู พากันมาหอเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ พี่น้อง
เบาๆให้ชิวๆเลย
กันไปบ้านโตเป็นเดี๋ยวไปหาตังเองยังไม่เห็นหมู่บ้านเพิ่นชิมมาหาให้นางอยู่
เงียบนะ
โตคือเป็นพลังเดี๋ยวนี้นะ ไลฟ์สดภาษาพร
แมน
สะพรไปท้อนคำสาบานเลย
อ้าวมาเฮิมดับ
อืมฝรั่งนะพี่น้อง เฮ้ยบ่นะไม่เอาหลานะ
กูอยากนะมึงได้พูด
แต่ว่าตัวจริงดำดำ
กูอยากนะมึง
มันบุหรี่โต ไม่ต้องพูดยังบ่มีไปอยู่
เขาเจ้า
เน็ตจังอยู่
ลงไปหาเด้อเดี๋ยวหัวพันเด้อ
เจ
มาถ้าสวงให้
ปีนพ้าคุณยุดปีนได้นะ
กินน้ำแดงกันกินกินเบียร์ก็ได้ โบมันงามเลยเนี่ยว้าวเอ้ย
ดู
สอบติดเลยเด้เดี๋ยวสอบติด
แม่นหนีอยู่ในเฮือนแต่
น้ำแดงเด้อพี่น้องน้ำแดง
โอ๊ยสอบเต็ม
แฟนต้า
ว้าย
แฟนต้า พอจะกำอยู่นะ
นี่เห็นนั่นนี่เจ้านะ
อะไรพวกพลัง
เจ้าเห็นนั่นนี่เจ้าเห็นนั่นนี่เจ้าคือเห็นแนวนี้
แดด
หัวพลังมาใช้อีกวะ
เจ้าเห็นนั่นนี่บ่
หัวพลังมา
หากินข้าวอยู่ตอนนี้เขาจะยังเว้าเวียก เอาไปไทยเนาะ
มึนลีกตนนะ
เจ้าเอ้ยคนละยินเบียร์
มาแม่
นั่ง
พี่น้องตอนนี้มาเอาตังค์เนาะ <laughs> บ่มีตังค์นั่ง ขี่มาเลยไปทายหายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบอลเขาจะว่าเวียก บ่กล้าขึ้นไปถ่ายคนหลาย <laughs> อยากอายคน ถ่ายแต่หูซ้าวได้ให้เบิ่ง อันนี้ฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้นอังกฤษอะนะ
อันนั้นพลังดอก
<laughs> อ้าวฝรั่งฝรั่งตกแค่เนี่ยตกยุ่น
เขาก็คอย
อันนี้คนอันลิโก
อันนี้คนลาวเด้อนี่คนลาวผมสีดำ
หาตังไปเอง ไปไก่แล้วก็จะเอาหายเสาเนาะมีมีเต็นท์ มีเต็นท์มีตังมีโต๊ะหายเสานะพี่น้องเนาะสูตรสองแสน
เออกระชีฮะซอย ไอ้ขี้
เคยขาดดอกอีสัวเถอะดาไปถามมันก็ได้
ไม่รู้นะ
อืมซ้ายหาม ตอนนี้ก็สามโมงปลายนิดนิด อืม ถ้าถามมันเจ้าสาวเอง ไผเพิ่นซิมเนาะ เอากลับบ้านโพนสิม <laughs> เอ้ากับผัวมาไทบ้านโพนสิมอีหลีเหรอ
เออกระทือขนาดหัวกันหัว
อันมันน่ะเป็นไทเป็นหัว เขาจะสิเหละอะไรเด้เขาจะเว้า บักพิมพ์เลย อันนี้ยังผม
เป็นเพียง
สาวบ่ซิมเนาะอันนั้นกับผู้บ่าวบ่ซิม
เขามีแต่ผู้งามๆลูกเบอร์ผู้นำเนาะ
โอ้ถอดหมวกแล้ว
มาเด้อ
ขี้คุยอีก
อ๋อมันแมทนะ
มีอยู่นะเงินซื้อเมีย
อ๋อมันแมทนะอ๋อเฮ้ยปากนะ
บ่ได้
ใช้เงินซื้อนะซื้อเงินซื้อ
โควิดสิบเก้า
อันนี้ซอสทานเด้อพี่น้องมีแต่คนที่สวยนะ
นี่
โอ้อันนี้ให้งามคัก
โอ้แตกเท่าไรมานี่บ่บ่แตกนะ
คนอันเอ็กโก
บ่มีเลย
นั่นแหละพวกลูกสาว
เกาหลีใต้ได้นี่
ลามนี่กูนายนี่แหล
พอเนี่ย
้วมันเลยเสียเปรียบโลก
สิถ่ายสาวๆให้เบิ่ง
งามอยู่บ่
งามไปทานตัวนะทานพอดีดะ
ตอนนี้กำลัง ไปเอาผ้าขาวเนาะพี่น้อง
โดย
ไปไป
เขาบอกว่างใส่โต๊ะแบบโดด ไปกันเด้อพี่น้องเด้อย่อปลาขาวอ่ะ
ระวัง
แขกว่าย่อปลาขาว
ระวังความ
ปลาขาวหลงโยกไปได้กินได้ แตกเลยเนาะแก้วออก ค่ะ
ถ้ามันบ่ทัวกันก็เอาซองค่ะ อะไร บวงคือใส่ได้กระโตกกูเข้าไปเสียเนาะ อ้าวกระโตกกลับเมือง
เหลือ พอแล้วจ้ะ เอาไปกิน
ไปกินเอง
นั่นเด้จ้าบางคนละ
เออ
แล้วบอกแล้วนะจาน
โอ้ย
นี่ไล่สดซื้อจานย่ำบัดนี้
แต่ย่ำเอาอยู่หากินอยู่พอละไปกินเปียก
ยกก็เอาเลย
ไป
ไป
บอกเขาจะเห็ดกินได้เนี่ย
ไปกินอยู่นี่ก็ได้
บอกไปกินที่โต๊ะนะเฮ้ย
กินอยู่โต๊ะแล้วพักเกี่ยวข้อเด้อ
กินอยู่นี่
กินทำไม กินใช่ไหม
กินอยู่ซะก็ได้
ยำจานเดียวก็พอ
บวงไหมสะ
มากินที่โต๊ะผมปะ
ไปกับป้าไปซะ ไปไป
เอาเขาจะเห็นแล้วไม่ได้หาตลาด
บอละก็ได้นะ
บ่ลาก็ได้
มีคนหลาย
พอได้ยำจานหนึ่งอยู่ด้วยพี่น้อง
ยำสลัด
พ่อพ่อยำจานหนึ่ง
เอาไปเอาไปอีก
ไปกินข้าวได้ไหมกินข้าวกันได้อพี่น้องเด้อมันนี้เด้อย่อปลาขาวเรียบร้อยแล้ว
เหี้ยกินน้ำกัน เออมันก็บ่คือมาเพียงกินน้ำส้มอยู่ซั่นบ่
ท่านมีเจ้าได้เนี่ย
เออดีกว่าพี่เมย์เออคนนี้ กินอยากกินตลอดค่ะกิน
เฮ้ยอยากกันบอกเถอะบอกเลย ก็จะอายที่โต
ทางนี้ก็ย่อปลาขาวอยู่ทางนั้นเด้อ พ่อไม่แม่กินยำนะ
โอ้ยกินมามันบ่เหี่ยวแต่ทางขึ้นมันถามอยู่หอนพี่
อ่าทานในนางไก่ผู้เปล่าพี่น้อง
อย่าปาก
บอกเบามีดอก
<laughs>
เด้อันนี้จะเบานะ จะเบาได้นะ ไผ่เออแม่ เคยเป็นหวยเนาะ
ลาแม่งที่เมื่อไหร่ล่ะ
อันนี้ด้วยจ้ะ
ยัง
เคยเป็นเนื้อ ยำเด้อพี่น้อง
ผู้ผู้
อ่ะ
มาเด้อ
เสียวอยู่
สิเมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ว่าเราอยู่เมื่อไหร่เลย
คือพัก
อืมจ้ะเขาเป็นยำสลัดก็เออยำสลัด
กินได้เลย
กินกินผักจ้ะ
โบได้ซอยตองแต่ง
อีโบบ่
บ่ได้ซอย
แม่น
เลยโบให้เป็นเนี่ย
โผดโผงงแต่งแห้ง
ไฟซอย อีลาดปะจ๊ะ
นอนถ้าตื่น
นัด
อีพิมพ์เด้อซอย
เสียวอยู่ เออแสกก็แสก
เสริมกันปีเสริม
บ่ไหวหรอก เตรียมยังนอนแต่กำเกา ตื่น
กินจริงนะ เดิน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 ที่พ่ออ่านเลย
ใช่ปะ
โย
เดินเดินทานเด้อ พูดนะเสาได้พูด
พิมพ์อย่ากินในตอนไทยเด้อพิมพ์เด้อ
มันบ่เช้านะมัน
กินในตอนบัสลัดนะพี่น้อง
ไอ้สิเยอะมากมันกันจะมันเหมือนเมื่อ
อันนี้กระบุรีขีบ
บุญไปว่าล่ะ
กินน้ำแดง
มันไม่เกี่ยวหรอกมันบอกนะมันขึ้นอยู่จิตใจมันมันเสาอยู่แบบนั้น
บุรีไปว่าหยัง
มันบอกนะมันเหนือก็งอได้มันบอกนะ
บอกแค่
มันเข้าใจจะไหมจุก โอ้ ยัง
แม่ฝุ่งนะ
โอ้ยมันยางเมื่อสมปาก
มันยังนอนอยู่บนโต๊ะ
มือเหมือนเมื่อกันยังเมื่อสอบยังมือเมื่อ
ใช่ปะ
โด
มาหลังหลังแหละ
เมื่ออยู่บ่
ไปนอนเฮือนยา เขามีเฮือนปูเฮือนยาอยู่พี่ กูนี่กระโดดกระเดบ่มี
มันยังกินเมื่ออยู่
เฮือนกูได้
นอนแค่แคมทางเนี่ย
จ้ะพี่น้อง
แบบนั้นมึงยาสักกุดเลย
เมื่อทางกองนอกเนาะ เมื่อทางกองนอกวัน
เพื่อค่าดองนะ
ปืนขึ้นมา
ร้อยล้าน แกก็จะพอน
อืม
สะพอนพันล้านกันร้อยล้าน
สะพอนตื่อแสนแสนเหรียญตีสะพอน
ตื่นได้ทั้งหมดนะ
ค่าดองเขาล้านกีบแม็กนี่ละหน้าเว้าเอง
ผู้บ้าผัวเพิ่นป้าเพิ่นในเพิ่นข้างขึ้น โต ถึงว่าเปลี่ยนเครื่องก่อนแล้วสิลงมา
พอกันว่าว่าเอาคาดองมาไล่หาหลานพอยันไปป้าเขา
เมื่อ งามบ่พี่น้อง
แล้วข้ามมาอีกเด้อ
ก็บอกอยากกินยำมากกระโดด
อันซ้ำใหญ่ๆนะมาเราเด้อสวย
เอา กูซากินกะลาบหมูอยู่จ้ะ
กินเบิด ขอจะมีของกินนะกิน
ลาบมาก็กินลาบมา
ปิ้งมาก็กินมาแล้ว
ลาบเลือดมา
อีโบะก่อนกัน
แบบอันนี้ลาบหมูแม่นลาบงัว
รีวิวแมงวันตอบดีกว่าจ้ะ คันสิรีวิวขนาดนี้รีวิวแมงวันตอบเนี่ย
ไอ้อีโบมันงามเลย
โย กันเป็นยี่เกาะกันเอิญตัวไว้เดี๋ยวเกาะ
อีกิมอีโบ เดสีห้องเนี่ยเพียง
เอ็ดเอ็ดซักขี้มนะ
อีกิม
ไม่มีหอถ่ายเคสเคิร์ดเนี่ยจ้ะ
เอ๊ะแกเอาหนีมึงไง
อึดแห้งเลยนะ เอ้า
เบิ่งยังโง่และส่งโง่แห่ง
ไม่ได้ส่งงูแล้ว
ว่าไม่เก็บอยู่ว่าต่างเก็บ
โยกับพวกนึงนี่
ว้าว
นี่แหละคนนึงเก็บน้องเนี่ย
เออ ผัวสองเมียหนึ่งนะ แม่นหมดเลย
สบายเซย
บายเซยได้พี่น้องเด้
ตกลงลูกลูกเต็มบ้านร้านเต็มเมืองเด้อ
ได้ลูกได้คนหนึ่งแล้วนี่ในท้อง
เด้
หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขากว่าเขา ขอให้เป็นผัวเพื่อว่า ผัวผัวหนึ่งเมียเดียวเพื่อจะเอิญผัวหนึ่งเมียเดียว ผัวสองเมียสาม
ปะกงกินไปย่อกินไม่คอยไง
โดยผมแค่ก่อนอายุมากคนยืนด้วยพี่น้องเด้อ
อ่ะเด้อพี่น้องเด้ออ่ะ
มันยืนมันยืนนะพี่น้อง ผัวเกี่ยวเมียเกี่ยวลูกเต็มบ้านร้านเต็มเมือง
เออเออ แม่ท้อง ได้โทรศัพท์จะไปย่อกิน
ใบละไว้ได้เลยนะ
กูว่าเนยบทแนมนะ
สองพัน สองพันว่าที่หูสองพันกินลาบูก็จนเบิดถ้วยหนึ่ง
ว่านะเสียเอ้ย ขันขันดองอีกกูผูกร้ายนะ
ไปอีกเส้นหนึ่งเด้อ
กินลาโม่จะเบิดถ้วยหนึ่ง
กันมีขนมน่ะผูกร้ายกูนี่ เอาบังด้วย
โคตรโพมแตง เติด ผูกร้อยหนึ่ง
สวะต้องกินร้ายเด้อเฮ้ย
หายโตเฮ้ย
บอ
ก็ละเอาแกะมาให้นะ
ฮะ
แกะแกะแกะแบบแกะมาให้นะ มาแล้ว
ตัวตัวใส่กินขาว
กันบอกย้อยซื้อ
เป็นตัวเองกับว่าจ้า
กินขาวก็จะผูก
มานั่งอยู่นั่นสิแหลมนะ
กินขาวซะก่อนได้อย่าผูกตด กินให้หลายๆเดี๋ยวให้เขาถ่ายคลิป กินหลายๆหน่อยเพื่ออันแล้วเขาก็ผูกแขนเขาอันนี้ อันนี้จะบาว
ไปผ่าแก๊สเบิดแล้วเว้ย
เฮ้ยเป็นหวย งูทำซิมเบิร์ดอันนี้
แป้งให้มันนิ่งแต่แป้งให้แป้งได้บอกพี่นิ่งนี่นะ
คอยหักกันจน
เมียเมียกัน
เออจน วันหนึ่งมีเดียวก็เลยกลัวตำเจียวเมียเบีย เขาจะว่าแหละ
บอกว่าเป็นกับว่า
โอ้ย
ได้ก็ได้
ประมาณ
มีแต่หมูนะ คนหลอกลวงในสถานนี่พี่น้อง
แค่กลาง ขอ ให้ได้ไว้ แล้วคนที่หักมันบ่ได้ คงมีไหม มันเจ็บหลาย
พี่น้องตอนนี้สักครีมก็มาเหือนแล้วเนาะ ไปทายกับบริทายแบบผู้ใหญ่เพิ่นว่าเอากันเนาะพี่น้องเนาะครีมบ่บ่ได้ไปทายให้เบิ่ง มีแต่ทายอันกับหมูเนาะ ไปแบบชมบรรยากาศซื่อๆพี่น้อง <laughs> ก็หูคาดองมาแล้วถามหมูเนาะถามอันผู้เพิ่นเอาผัวหั่นล่ะพี่น้องคาดองเท่าไหร่วะคาดองสามสิบล้านยืนสิบเจ็ด งัวหนึ่งโตคำหนึ่งบาทพี่น้องแตะกี้นะคะสิบล้านแบบเขาจะโตกันกับสิประมาณนี้เนาะเพราะว่าเคยบ้านอื่นถ้าบ้านเฮากะ ก็บ่ได้บ่มีงัวบ่มีคำ แบบหีดบ้านเขาเจ้าพี่น้องเอาตามหีด หีดบ้าน
บ้านนอกเขามีคือกันและคันอยากได้
ถ้าอยากได้เนาะพี่น้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องครีมด้วยเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย